และนี่คือความสวยงามที่ความสูง สี่พันห้าร้อยยี่สิบห้า เมตร มิลที ไม่ใช่มิลที เดี๋ยวเป็นลมแล้วถ่ายตัวเองไม่ได้ต้องให้คนอื่นถ่ายให้ ระวังลื่นนะ
เจตระวังลื่นบันได
แรด
เมื่อกี้ acting หรือว่าเรื่องจริง
acting ครับ เราออกเดินทางกันต่อ เป้าหมายหลักของปลายทางในทริปนี้ครับ ก็คือย่าติง แต่เราจะเหมารถเนี่ยไปนอนระหว่างทางหนึ่งคืนก่อนนะ เพื่อลดระยะทางการเดินทางไม่ให้มันไกลมากนัก และได้เก็บบรรยากาศระหว่างทางไปด้วย เราก็เลยเลือกไปนอนกันที่เมืองที่มีชื่อว่า Xinduqiao ครับ เราใช้เวลาเดินทางกันวันนี้ประมาณ เจ็ด ชั่วโมงเต็มเลย เหมารถกันมาได้ หนึ่งพันห้าร้อย หยวน และเราค่อยมาหารถไปยัง Daocheng อีกรอบในวันถัดไปครับ และนี่คือที่พักวันนี้ใน Xinduqiao ของเราตกคนละประมาณ หกร้อย กว่าบาทครับ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปเดินเล่นรอบๆที่พักกัน เมื่อกี้นะครับก็ ไปนั่งคุยกับที่พักเรื่องการเดินทาง จาก Xinduqiao ไป Daocheng แล้วก็ที่พักเขาก็เอานมจามารีมาให้ลอง ไม่ได้ลองอย่างเดียวครับ ตอนนี้ พามาดูการรีดนมจามารีด้วย เดี๋ยวเราไปดูวิธีรีดนมจามารีแบบสดๆของชาวจีนกันครับ เรียบร้อยครับ เมื่อกี้เขาบอกว่า ทางที่พักบอกว่าให้มาดูรีดนมจามารีแบบสดๆ พอมาถึงแล้วมีการไล่จามารีแบบสดๆให้เราดู <laughs> เราก็ไม่ได้ดูการรีดนมแต่อย่างใด
แล้วเรามาทำไม
แล้วเราจะเดินมาหนาวๆทำไม ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปเราไปคุยเรื่องการเดินทางกันต่อดีกว่า นะครับ เช้าวันที่ห้าเราเดินทางกันต่อ ไป Daocheng โดยการเหมารถจาก ที่นี่ไป นั่งรถแปดชั่วโมงนะครับวันนี้ มาดูว่าระหว่างทางมันจะสวยแค่ไหนก็เป็นยังไงบ้าง และก็ถึงเวลาเดินทางอีกหนึ่งวันครับ วันนี้เราจะนั่งรถจาก Xinduqiao ไปยัง Daocheng โดยเราเหมารถจาก Xinduqiao ไปย่าติงเนี่ยได้ สองพัน หยวน อันนี้ราคาแอบแรงนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้แผนกันมาจริงๆ เส้นทางนี้เนี่ยไม่ค่อยจะมีรถเหมาด้วยครับ ตอนนี้เรานั่งรถมาประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อยู่ที่ความสูง สี่พันหนึ่งร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเล ตอนนี้อากาศเบาบางมาก ต้องขยับตัวช้าๆ ไม่งั้นแบบมันจะหอบ มันจะหายใจไม่ทันนะครับ แล้วก็ เราจะพามาดูจุดชมวิวที่ เขาบอกว่าจะเห็นถนน หลายๆโค้ง สวยมาก กี่โค้งนะ สิบแปด โค้งครับ แล้วเราไปดูในอินเสิร์ตกันไป ตอนนี้ที่ความสูง สี่พันหนึ่งร้อย กว่าๆ อากาศน้อยมากครับ แล้วก็ มันจะมีให้เดินลงบันไดไปดูวิวข้างล่างนะ แต่ว่า ผมไม่เดินแล้วกัน รู้สึกว่าเริ่มจะหอบละ ไป เดี๋ยวเรานั่งรถไปต่อกันจากนี้ไปอีกสักประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงจะถึงที่พักอีกเมืองหนึ่งของเราครับ แล้วก็ระหว่างทางจะพาไปแวะที่ไหน เดี๋ยวไปดูกันไป เราออกเดินทางกันช่วง แปดโมงเช้านะ วิ่งไปบนถนน สามหนึ่งแปด เส้นทางเสฉวนทิเบต เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่นักท่องเที่ยวมาขับรถทริปกันเยอะมากครับ โดยจะเป็นการเดินทางไปตามแนวภูเขา มีบางจุดเนี่ยพาเราขึ้นไปถึงความสูงที่ สี่พันเจ็ดร้อย เมตรกันเลย สูงมาก และวิวก็คือสวยมากตลอดเส้นทาง ตอนนี้เรามาแวะทานข้าวกันที่ความสูง สี่พัน เมตร ที่เมืองลีถาง เดี๋ยว ไปดูว่าจะได้กินอะไรแล้วก็ ต่อจากนี้ไปอีกสักประมาณ สาม ชั่วโมง น่าจะถึงปลายทางแล้ว เดินทางทั้งวันเลยครับวันนี้ ไป
ทุกคนครับ
ค่อยถ่ายทีเดียวก็ได้
ทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ระดับความสูงที่ สี่พันห้าร้อย เมตร กับอากาศที่บางเบาและยาดมช่วยชีวิตเอาไว้
คนไหน คนนี้คนไทยอะ
คนนี้คนไทยครับพกยาดม
มันจะขึ้นอีก
สี่พันห้าร้อยห้าสิบ แล้วครับตอนนี้
ขึ้นอีก
ว่าจะถึงสี่พัน
แล้วก็ยังขึ้นไปเรื่อยๆ โดยไม่มีที่สิ้นสุด
น่าจะมีสี่พันหก
เกือบตาย ไปเราไปดูว่าจะขึ้นสุดสักกี่พัน หรือจะทะลุทะลุเมฆไปเลย
เดี๋ยวได้คนอื่นแทนนะ
กดถ่ายไว้ก่อนก่อนจะเป็นลม เดี๋ยวเป็นลมแล้วถ่ายตัวเองไม่ได้ต้องให้คนอื่นถ่ายให้
ยังหายใจอยู่เลยครับทุกคน
เมื่อกี้ตัวเลขสูงสุดก่อนจะลงครับ สี่พันหกร้อยสี่สิบ ตอนนี้ผมยังรอดอยู่
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ยังมีหน้ามาพูดได้อยู่ ใครที่นั่งรถนานๆไม่เก่งเหมือนผมนะครับ แนะนำพกยาดมกันมาด้วยนะครับ เพราะว่าทางเนี่ยค่อนข้างที่จะโค้งเยอะมากแล้วก็สูงมากครับ แต่วิวเส้นทาง สามหนึ่งแปด เนี่ยก็เป็นวิวที่สวยมากเหมือนกันครับ นั่งกันมาเพลินๆผ่านไปก็ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงแล้ว เรามาถึงเมือง Daocheng แล้วครับ โดยใช้เวลาการเดินทางประมาณ แปด ชั่วโมง ครึ่ง เต็มๆ ตอนนี้ลงรถละกำลังเดินหาที่พักอยู่ เดี๋ยวไปดูที่พักของเราในคืนนี้กัน ที่พักวันนี้ของเราครับ ชื่อว่า Number nine Capsule Hostel นะ เราจองเป็นโฮสเทลสี่เตียง และอีกห้องหนึ่งเพื่อจะได้ครบ ห้า คนครับ แต่เราก็มานอนรวมกันอยู่ดี เฉลี่ยแล้วตกคนละประมาณ สามร้อย บาทครับ นี่คือที่พักของเราเป็นแคปซูล ตกคนละสามร้อยกว่าบาท นอนได้สี่ แต่เรา จองมาห้า มีข้างบนอีกห้องหนึ่ง โอเค ไปเก็บของแล้วก็เดี๋ยวพาไปเดินในเมืองกัน เราเดินอ้อม
ใช่ปะไม่ใช่
ไปครับ ตอนนี้เราเช็คอินเรียบร้อยแล้วกำลังจะไปซื้อตั๋วรถบัสกลับ เฉิงตูในวันที่สิบแปดก่อนที่จะพาไปเดินเล่นในหมู่บ้าน ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับพี่ละหรือว่า
หรือว่า
หรือว่าครับทาง
แต่เขาเปลี่ยนเป็นแชงกรีลา
เปลี่ยนเป็นแชงกรีล่าแล้วแต่ว่าถ้าเรียกดือว่าน่าจะเข้าใจง่ายกว่าเนาะเพราะคนทั่วไปเขาน่าจะใช้คำนี้กัน
ใช่ ไม่งั้นจะงงกับแชงกรีลา
ใช่ วันนี้เป็นวันพักผ่อนของการเดินทางอันแสนเหนื่อยล้าอีกวันหนึ่งเราพากันเดินไปยังสถานีรถบัสเพื่อหาซื้อตั๋วล่วงหน้ากลับไปยังเฉิงตูในอีกสองวันข้างหน้าครับ ก่อนที่จะไปเดินเล่นในเมืองหาซื้อของมานั่งกินกันที่โฮสเทลและพรุ่งนี้เราจะเริ่มเดินทางไปยังเส้นทาง trekking ยอดนิยมที่หลายๆคนรู้จักกันในนามว่า ย่าติง เราออกเดินทางกันตั้งแต่เช้าครับเพื่อมาหน้าอุทยานมาซื้อตั๋วให้เรียบร้อยนะค่าเข้าเนี่ยจะอยู่ที่สองร้อยหกสิบหกหยวนต่อคนครับมาซื้อที่หน้างานได้เลยแต่แนะนำเตรียมเงินสดมาด้วยนะตรงนี้เนี่ยสแกนจ่ายยากมาก จากนั้นก็ไปนั่งบัสครับเพื่อไปยังจุดเริ่มเดินอีกประมาณสี่สิบนาทีนะระหว่างทางเนี่ยวิวคือสวยมากแต่ถ้าใครเมารถครับผมแนะนำให้หลับไปเลยก็ได้นะ พอมาถึงจุดเริ่มเดินครับเราก็หาตู้ฝากกระเป๋ากันเรียบร้อยวันนี้เราจะเดินเป็นรูทยาวกันก่อนระยะทางประมาณ ห้าถึงหก กิโล ตอนนี้เราถึงข้างบนแล้วครับจุดที่บัสมาส่งแล้วก็ กำลังจะเดินขึ้นย่าติงกัน สตาร์ทที่ความสูง สี่พัน
แล้วคนเมารถหนึ่งคน
และ ใช่ไข่มุกอ้วกไปบนรถแล้วเมื่อกี้ แล้วก็อากาศหนาวมาก หนาวมากๆแนะนำเตรียมตัวกันมาดีๆ เสื้อกันหนาว
น้องหนึ่ง
องศาตอนนี้ลบหนึ่งองศาครับ กับความสูง สี่พัน เมตร มาดูว่าเราจะไหว หรือเปล่าไป ไม่พูดแล้วหอบ เดินดีกว่า รูทยาวของเราในวันนี้ครับจะเดินไปยังทะเลสาบน้ำนมและทะเลสาบห้าสี ก่อนที่พรุ่งนี้เราจะไปเส้นทางรูทสั้นที่ทะเลสาบไข่มุกกันอีกครั้ง เราซื้อ ตั๋วรถกอล์ฟประมาณเจ็ดสิบหยวน เพื่อลดระยะทางครับ ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ โดยจากจุดเริ่มเดินเนี่ยมาถึงตรงนี้จะมีรถกอล์ฟให้เรานั่งด้วยครับ คนละเจ็ดสิบหยวน เพื่อลดระยะทางให้มันใกล้ยิ่งขึ้น ส่วนมากเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะนั่งรถกอล์ฟกันนะ ไปเริ่มเดินกันจริงๆที่แถวทุ่งหญ้าลั่วหลงเลย นะครับ เราถึงจุดที่รถบัสรถกอล์ฟอะไรนั่นแหละมาส่งละ เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินจากตรงนี้ห้ากิโล แล้วก็ทางตอนนี้ลื่นมาก ที่เห็นขาวๆนี่คือหิมะหมดเลยครับ ระวังลื่นนะ
เจ๊ระวังลื่นใจ
แรด
เมื่อกี้ acting หรือว่าเรื่องจริง
acting ครับ acting
ซ้อมซ้อมลื่น
โอเค ไป เราไปดูวิวระหว่างทางกันเรื่อยๆ
เหมือนวันนั้นที่ดู
พอถึงทุ่งหญ้าลั่วหลงครับ จากตรงนี้ไปยังปลายทางทะเลสาบน้ำนมเนี่ยจะเหลือระยะทางแค่ สี่จุดสอง กิโลเมตรครับ วิวแรกที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นทุ่งหญ้าลั่วหลง ตรงนี้เนี่ยถ่ายรูปสวยเหมือนกันนะ เดินกันไปเรื่อยๆ ชมวิวไปเรื่อยๆครับ ช่วงที่เราเดินเนี่ยจะเป็นกลางตุลาคมนะ หิมะก็จะมีบนยอดเขา และก็ตามพื้นที่เราเดินเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อากาศเนี่ยก็จะหนาวหน่อย ตอนนี้ผมมาวันนี้ประมาณลบหนึ่งองศานะครับ แนะนำเตรียมชุดดีๆและรองเท้าดีๆมาสักคู่ เพื่อช่วยกันลื่นและทำให้เราเดินได้อย่างมั่นใจขึ้น วิวระหว่างทางคือสวยมากครับ เป็นวิวยอดเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะขาวๆ จริงๆเรามากันช่วงนี้เนี่ยตั้งใจจะมาเจอใบไม้เปลี่ยนสี แต่รู้สึกว่าเรามาเร็วกันประมาณ สี่ถึงห้า วัน ก็เลยได้ต้นไม้สีเขียวๆเหลืองๆนิดหน่อย แต่เอาจริงๆก็สวยไปอีกแบบเหมือนกันนะ ที่นี่จะบอกว่าเดินยากก็ไม่ยากมากครับ หรือจะบอกว่าเดินง่ายก็ไม่ง่ายมากเหมือนกัน เพราะว่าเส้นทางเนี่ยจะไต่ความสูงขึ้นไปเรื่อยๆจะทำให้อากาศเนี่ยเริ่มเบาบางลง จะทำให้เราเสี่ยงเป็นโรค เอ เอ็ม เอส กันได้ครับ ไอเทมที่นักท่องเที่ยวพกกันเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คงหนีไม่พ้นออกซิเจนกระป๋องนี่แหละครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้วครับ เหลืออีก หนึ่งจุดหก กิโลเมตร ที่จะขึ้นไป ไป เดี๋ยวเราเดินไปกันต่อ
เดินให้ถึงล็อก ล็อกหนึ่งพักล็อกหนึ่งพัก
วิวนี้สวยมากเลย
เหมือนไปวิ่งรอบสนามฟุตบอลอ่ะ อ่าที่เดินแค่นิดเดียวอ่ะ
ไป ดูวิวดิ โคตรสวยเลย วิวสวยมาก ได้เวลานั่งพักทานข้าวที่เตรียมมาก่อนที่เราจะเดินไปต่อที่ทะเลสาบน้ำนม ไปกันครับ ใกล้ถึงแล้วครับทุกคน อีกนิดเดียว ปลายทางนี้ก็จะถึงแล้ว และนี่คือความสวยงามที่ความสูง สี่พันห้าร้อยยี่สิบห้า เมตร มิวเล็ก ย่าติงครับ และนี่คือทะเลสาบน้ำนมไฮไลท์ของการเดินทางในวันนี้ของเราครับ ผมไม่รู้จะบรรยายความสวยงามออกมาเป็นคำพูดยังไงดีนะ เพราะว่าวิวที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยมันอลังการมากๆสำหรับนักเดินทางแบบผม จากนั้นเราก็เดินไปต่อกันที่ทะเลสาบห้าสี เป็นเส้นทางคู่ขนานกันห่างกันประมาณสามร้อยเมตรครับ เป็นอีกจุดที่ห้ามพลาดเมื่อมาย่าติง เราใช้เวลาถ่ายรูปอยู่ตรงนี้กันจนถึงช่วงบ่ายๆ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาแจ้งว่าเราต้องรีบเดินกลับในเวลานี้เพื่อให้ทันอุทยานปิดครับ จากนั้นเราก็เดินกลับไปนอนที่พักในอุทยาน และเตรียมตัวเดินต่อในรูทสั้น สามกิโลในวันพรุ่งนี้ เมื่อคืนเรานอนในอุทยานครับ วันนี้เลยออกสายๆได้ และจะไปเดินย่าติงรูทสั้นกันต่อ โดยจุดเดินเนี่ยจะเริ่มที่จุดเดียวกันนะ แต่แยกไปคนละเส้นทาง นะครับ
ไปไป
ไปก็อยู่ตรงนี้แหละครับ เช้าวันที่สอง เรามาเดิน อีกหนึ่งเส้นทางของการ อีกหนึ่งเส้นทางของย่าติงจะเป็น รูทสั้นนะครับ เราจะไปดูบรรยากาศของ Pearl Lake แล้วก็ ภูเขาอะไรนะครับพี่ก๊อฟ
เซียนไหนดื้อ
เชียร์ไหนชื่อ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เชียร์ไหนชื่อ
เซียน
เซียน ไหน
นาย
ชื่อเซียนไหนชื่ออื้อ
เออ
เซียนไหนอื้อ ที่ความสูง หกพัน เมตร ใช้ระยะทางในการเดิน หนึ่งจุดห้า กิโลโดยประมาณครับ เดี๋ยวไปดูวิวกัน ว่าระหว่างทางจะสวยขนาดไหน ระหว่างการเดินทางจุดแรกเนี่ยเราก็จะเจอกับวัดที่มี background เป็นภูเขาสุดอลังการเลย ตรงนี้เนี่ยถ่ายรูปสวยมากๆ จากนั้นก็เริ่มเดินกันไปเรื่อยๆ เส้นทางวันนี้ก็จะเป็นการเดินง่ายๆครับ สลับกับบันไดที่เป็นระยะระยะ โดยระยะทางการเดินเนี่ยไป หนึ่งจุดห้า กิโล และกลับอีก หนึ่งจุดห้า กิโล มีจุดให้นั่งพักตลอดการเดินทางเลยครับ ตอนนี้เราเดินมาเหลืออีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรก็จะถึง Pearl Lake หรือ ทะเลสาบไข่มุก เจอพี่คนไทยเดินสวนกันเขาบอกว่ามีน้ำอยู่นะครับข้างหน้า เดี๋ยวเราไปดูว่า จะมีมากน้อยแค่ไหน อีกนิดนึงใกล้ถึงละ เดินมาเรื่อยๆ ถ่ายรูปมาเรื่อยๆ เราก็มาถึงที่นี่กันแล้ว ที่นี่มีชื่อว่า Pearl Lake ทะเลสาบไข่มุก ก่อนวันถัดไปเราจะนั่งบัสกลับเฉิงตูกัน และไปต่อกับอีกหนึ่งไฮไลท์ที่มีชื่อว่า จิ๋วจ้ายโก ห่วงหลง แล้วเจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ